คนฉลาดไม่ใช่คนที่รู้ทุกอย่าง แต่คือคนที่เลือกทำในสิ่งที่ส่งผลระยะยาวได้ถูกต้อง และในโลกยุคนี้ความรวยไม่ได้เริ่มจากเงินมาก แต่มาจากวิธีคิดและการกระทำเล็กๆ ที่ทำต่อเนื่องต่างหาก สวัสดีค่ะ คุณกำลังฟัง Kai Idea Podcast ในคลิปนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ 10 วิธีที่คนฉลาดใช้ ไม่ใช่แค่ทำให้พวกเขารวย แต่ทำให้ชีวิตมั่นคง มีความสุขและเติบโตขึ้นเรื่อยๆ อีกด้วย วิธีที่ 1 ใช้เงินซื้อเวลามากกว่าซื้อของ คนรวยใช้เงินซื้อความเร็ว ความช่วยเหลือและความเป็นอิสระ ไม่ใช่แค่ของแพงๆ เพราะของแพงไม่ทำให้เวลาชีวิตคุณเพิ่มขึ้น วิธีที่ 2 ลงทุนในสมองก่อนกระเป๋าหรูๆ ความรู้ทำให้คุณหาเงินเพิ่มได้เรื่อยๆ ของที่ซื้อวันนี้เสื่อมค่า แต่สมองที่พัฒนาไม่มีวันหมดอายุ วิธีที่ 3 เลือกอยู่ ใกล้คนคิดการใหญ่สภาพแวดล้อมคือตัวเร่ง คนฉลาดรู้ว่าการอยู่กับใครเท่ากับการกำหนดอนาคตของตัวเอง วิธีที่ 4 ตั้งคำถามให้ตัวเองทุกวันว่า วันนี้ฉันกำลังโตขึ้นในด้านใด ไม่ใช่ทุกวันจะต้องสำเร็จ แต่ถ้ามีการเติบโตวันละนิด ชีวิตจะก้าวกระโดดในแบบที่เราคาดไม่ถึง วิธีที่ 5 ไม่ใช้เงินไปกับสิ่งที่ให้ความสุขชั่วคราว ความสุขระยะสั้น เช่น ฟาสต์ฟู้ด แบรนด์เนม หรือของตามกระแส พวกเขาจะใช้เงินไปกับการลงทุนที่สร้างชีวิตที่ดีในระยะยาว วิธีที่ 6 สร้างแหล่งรายได้หลายทางให้เร็วที่สุด คนฉลาดไม่ฝากชีวิตไว้กับรายได้ทางเดียว แม้จะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ อย่างเช่นขายของออนไลน์ ลงทุนกองทุน หรือทำพอดแคสต์หารายได้เพิ่ม ก็ยังดีกว่าไม่เริ่มลงมือทำอะไรเลย วิธีที่ 7 พูดให้น้อย ฟังให้มาก และลงมือให้เร็ว พูดเยอะไม่รวย แต่ฟังเก่ง วิเคราะห์ไว และเริ่มเร็ว เท่ากับทำให้เงินวิ่งเข้าหาได้เร็วขึ้น วิธีที่ 8 เปลี่ยนคำว่าแพงไปเป็น ฉันจะหาเงินซื้อสิ่งนี้ได้ยังไง คนฉลาดไม่หยุดที่ข้อจำกัด เขาถามหาวิธีเพิ่มศักยภาพ ไม่ใช่แค่ลดความฝันของตัวเอง วิธีที่ 9 ไม่ใช้ชีวิตเพื่อเอาชนะคนอื่น แต่เพื่อเอาชนะตัวเองในเมื่อวาน การแข่งกับคนอื่นทำให้หมดพลัง แต่การแข่งกับตัวเองทำให้เราดีขึ้นในทุกวันแบบยั่งยืน วิธีที่ 10 ยอมเหนื่อยตอนนี้เพื่อสบายในอนาคต ไม่ใช่สบายตอนนี้ แต่เหนื่อยทั้งชีวิต คนที่คิดระยะยาวยอมสร้างฐานที่มั่นคงแม้ไม่มีใครเห็น แต่สุดท้ายเขาจะเป็นคนที่รอดและรุ่งในวันที่หลายคนเริ่มพังลง ความรวยเริ่มจากวิธีคิดแบบฉลาดก่อนที่จะสร้างผลลัพธ์ที่จับต้องได้ และถ้าคุณเริ่มวันนี้ไม่ต้องรอให้ฉลาดเลิศ 100%แต่แค่เปลี่ยนวันละนิด คุณก็เดินอยู่บนเส้นทางเดียวกับคนสำเร็จแล้วค่ะ
ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจคัดสรรมาให้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากครับ